ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับจินอยากเล่านะครับ แล้วเรามาดูเรื่องของคั่นคู่สีที่เรียกว่า discordant color กันดีกว่านะครับผม สวัสดีครับ ผมจินจากช่อง DHR นะครับ ก็ช่อง DHR เป็นช่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์แล้วก็เกี่ยวกับการใช้งานกล้องไม่ว่าจะเป็นการย้อมสีการจัดไฟหรือการเซตค่ากล้องนั่นเองนะครับ ซึ่งเราพูดกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ art art ศิลปะหน่อยคน request มาเยอะแล้วก็คือเรื่องของคั่นคู่สี ซึ่งปกติเนี่ยเราเวลาเราเรียนคั่นคู่สีเนี่ย ทุกคนก็เคยเรียนกับคลิปของผมใน YouTube Channel ผมอยู่แล้วเนาะของ DHR เนี่ยว่ามันมีคู่ตรงข้ามใช่ไหมมันมีคู่ข้างเคียง มี analogous มี complementary มี monochromatic ทีเนี้ยมันจะมีอีกคั่นคู่หนึ่งที่น่าสนใจมาก แล้วผมชอบ มันเรียกว่า discordant color ครับ ถ้าผมแปลง่ายให้ทุกคนฟังเนี่ยแบบง่ายๆนะ มันก็คือการ disconnect นั่นเอง หรือพูดง่ายๆก็คือการไม่ต่อกันครับ เราลองสมมุตินะครับ สมมุติผมมีผมมีเสื้อสีแดง แล้วผมอยู่ในบรรยากาศที่เป็นสีเขียว ซึ่งแดงเขียวทุกคนก็จะรู้ว่ามันเป็น complementary กันเป็นคู่ตรงข้ามกัน มันก็จะเป็นธีมแดงเขียวใช่ไหมถ้าอยู่ดีๆ ผม pan กล้องหรือผมทำอะไรกล้องสักอย่างทำอะไรกับเฟรมสักอย่างแล้ว pan มามาโดนสีน้ำเงินขึ้นมา เฮ้ย มันไม่ต่อกับธีมสีที่เราใช้อยู่ มันเป็นสีที่แปลกประหลาดเข้ามา ทุกคนจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า เฮ้ มันคืออะไรอ่ะ ไอตัวนี้มันคืออะไร discordant color ตรงนี้คืออะไร นั่นแหละครับ คือ discordant color มันคือสีที่ไม่ได้อยู่ในธีมที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนั่นเอง อย่างเช่น สมมติ อ่ะ นี่คือลุคใหม่ของช่องผมใช่ไหม ทุกคนก็จะเห็นว่าผมใส่ชุดแดง เอ่อ ทุกอย่างเป็นดูเป็นสีอุ่น สีอะไร มีอะไรที่ discordant ในสีนี้บ้าง นี่ Nanlite เด่นขึ้นมาเลย เพราะว่าเป็น discordant นั่นเองนะครับ เพราะว่าไม่ได้อยู่ใน analogous ที่ผมวาง analogous คือสีคู่ข้างเคียง เช่น ส้ม ส้ม เหลือง แดงเนี่ย นี่คือ analogous ทีเนี้ยมันก็จะมี discordant ตัวหนึ่งเข้ามา อย่างเงี้ย เนี่ยคือ discordant นะครับผม ก็คือสิ่งที่เหมือนทำให้มันเกิดอาการที่เรียกว่าการ disconnect หรือการที่แบบ เออเออแบบ เฮ้ย มัน มันจะต้องเกิดอะไรสักอย่างในซีนเนี่ย อย่างเช่นหนังเรื่องเอมิเลียนะครับผม เราจะเห็นว่าปกติเนี่ยหนังเรื่องเนี่ยจะใช้สี complementary ระหว่างแดงเขียวอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ เหมือน เหมือนเดิมทั้งเรื่องหมดเลย แต่มันจะมีบางซีน อย่างที่ผมยกภาพตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรบางอย่างขึ้น มันเกิดการที่ เฮ้ เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมมันมีสีน้ำเงินเข้ามาในซีนนี้ แสดงว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย บางครั้งผู้กำกับเขาใส่สีพวกนี้เข้ามาเนี่ยครับ เพื่อให้มันเกิดการวิ่งไปข้างหน้าของเนื้อเรื่องนั่นเอง เพื่อให้เรารู้ว่า เฮ้ย มันจะไปองก์ต่อๆไปแล้วนะ หรืออย่างฉากจากหนังเรื่อง The Sixth Sense เนี่ยครับ จะเห็นว่าฉากที่บรูซวิลลิสเขามองไปที่ไอตัวประตูเนี่ย แล้วลูกบิดประตูเป็นสีแดงอ่ะ ซึ่งสีแดงไม่เข้ากับฉากนั่นเลยอ่ะ เนี่ย นี่ก็คือเป็นหนึ่งใน discordant color เหมือนกันครับ หรือเขาสามารถเอาไปใช้ได้อย่างเช่นหนังขาวดำแบบ The Sin City เคยดูไหม The Sin City อะครับ Sin City ก็จะมีบางฉากที่มันจะมีสีอื่นๆ ฟุบเข้ามาด้วยแค่สีเดียว ซึ่งมันทำให้เกิดอาการ discordant ขึ้นมา เออเนี่ยน่าสนใจ หรือแม้แต่หนังอย่างเช่น Schindler's List อ่า Schindler's List Schindler's List ออกเสียงถูกไหมเนี่ย Schindler's List ของ Steven Spielberg นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นหนังขาวดำแต่มันจะมีบางฉากที่มีหนูน้อยที่ใส่ชุดสีแดงออกมา ซึ่งทำให้มันเกิดอาการผลักกันมาก เกิดอาการ disconnect กันมากนะครับผม แต่ทีเนี้ยเอ่อเพื่อให้เห็นตัวอย่างเพิ่มอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมอยากจะขอเปิดโปรแกรมที่เรียกว่า davinci แล้วก็เปิดหนังซีนหนึ่งเรื่องหนึ่งให้ดูแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่หูฟังด้วยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ davinci Resolve กันนะครับผม นี่คือฉากจากหนังเรื่อง Insidious ภาค สอง ครับ วิญญาณตามมาติดๆ เป็นหนังผีของเจมส์วานนะครับผม เป็นหนังผี Insidious นะครับ เกี่ยวกับเรื่องวิญญาณที่ตามติดครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ซึ่งนี่คือภาค สอง แหละ ต่อจากภาคแรก ทีนี้ถ้าใครกลัว spoil ก็ แนะนำให้ปิดไปก่อนนะ แต่ว่าอยากให้ได้ความรู้จริงก็ใครใครยอม spoil ได้ก็ดูเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูก่อนเลยว่าหนังเรื่องเนี้ยปกติเนี่ยธีมผีสีของผีในหนังเรื่องนี้คือสีของสีเขียว หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นฉากไหนก็ตามที่เกี่ยวข้องกับผีในเรื่องเนี้ยมันจะเป็นสีเขียว แต่ทีเนี้ยมันจะมีบางครั้งที่เขาใช้สีแดงเข้ามาเพื่อให้มัน disconnect ให้มันรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่กำลังจะวิ่งเข้ามาอะไรบางอย่างที่อันตรายเข้ามานั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองดูไอ้ตัวนี้กันเลย เดี๋ยวผมขยายหน้าจอก่อนอ่ะไปเลยนะอ่ะรถเด็กมาใช่ไหมอ่ะลองดูมีสีอะไรแดงๆในซีนนี้บ้างอ่ะที่หัวนางเอกเนี่ยดูเหมือนเหมือนโดนยิงแสงสีแดงเข้ามาเขาก็เดินเข้าไปในห้องใช่ไหมอ่ะดูไปเรื่อยๆนะระวัง jump scare นะบอกไว้ก่อนอ่ะในห้องเป็นสีเขียวแซมด้วยสีแดงนิดๆของผ้าม่านมันเหมือนเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมีบางมีบางมีบางจุดเป็นสีแดงแล้วมันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนบอกเราว่ากำลังจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในซีนนี้
Gently down.
อ่ะนางเอกวิ่งไปดูเห็นไหมเมื่อกี้เห็นสีแดงไหมสีแดงผ่านกระจกหรือผ่านไฟอะไรบางอย่างที่ยิงเข้ามาที่หลังนางเอกอ่ะสีแดงบนโต๊ะเกิดอะไรบางอย่างเฮ้ยลูกขึ้นไปดูลูกสีแดงเต็มเต็มแสดงว่ากำลังจะมีอะไรบางอย่างแบง
Quiet now. Be a good little girl.
อ่ะเข้าไปได้แล้ว เห็นป่าวว่าบ้านมันจะเป็นสีเขียวหมดเลย แล้วมันจะมีการแซมแดงเข้ามานิดนึง อ่ะลองดูฉากต่อไป แดง แดง <laughs> เห็นที่หลังเมื่อกี้ป่ะ แดงเต็มเต็ม
Kelly! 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 My baby Kelly! Kelly! Don't you dare!
พระเจ้าดูกี่ทีแม่งก็ ยังกลัวเหมือนเดิมเลย นั่นแหละครับก็คือตัวอย่างของการทำ discordant color นั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถเอามาใส่ในงานของเราได้ไม่ว่าคุณจะทำงานหนังสั้น คุณจะทำงาน เอ็ม วี หรือคุณจะทำงานอะไรก็ตาม มันสามารถใส่เข้ามาเพื่อมันไม่ใช่การ disconnect ที่นึกออกป่ะมันไม่ใช่การ disconnect ที่แบบเหมือนแบบ เฮ้ยมันไม่ต่อกันแล้วเรื่องไม่ต่อแต่มันคือการ เอาไอ้สิ่งที่ disconnect มาเนี่ยมาทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องกำลังดำเนินไปข้างหน้าขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนั่นก็คือขั้นคู่สีที่เราเรียกว่า เอ่อ discordant color scheme นั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่อง color เรื่องกล้อง เรื่องไปเรื่องไลฟ์สไตล์เบียร์นู่นนี่นั่นโอ้เยอะแยะเลย เรื่องจัดไฟนะครับ ก็สามารถถามเข้ามาในเพจ JinnDHR แล้วก็เอ่อคอมเมนต์ใน YouTube ได้เลยนะครับ คอมเมนต์ใน YouTube ผมจะตอบเร็วกว่า คอมเมนต์ใน YouTube ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ช่อง DHR ด้วยนะครับ แล้วก็มีทุกคนคิดเห็นยังไงกับคู่ Discordant บ้าง จะได้เอาไปใช้ไหมหรืออะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมข้างล่างด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกัน อี พี ต่อๆไปนะครับสำหรับจินอยากเล่านะครับผม เจอกันครับ